ว่า ได้เจอกับแอนก็คือเอินเอินในเรื่องนะครับ
ครับ
อ่า
คือในเรื่องเนี่ยเราทุกครั้งที่เราเห็นหน้าแอนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เหมือนเขาแบกอะไรไว้
อืม
หลายอย่างมากๆแบบ มีสิ่งที่อยู่ข้างใน เหมือนมีภูเขาอยู่ในอกเขาอะ เราก็เลยเหมือนกับอยากจะบอกเขาว่าไหล่เขาแค่นี้เองแบกอะไรไม่ไหวหรอกนี่เดี๋ยวไหล่นี่แบกให้
โอ้ มันจะไอ้นั่น
คุณอาร์ตทำไมคุณอาร์ตกี้ทำไม
<laughs> ไม่แต่ทีนี้คือการที่ เหตุการณ์นี้นะครับมันจะเป็นที่มา
อืม
นะของปัญหาที่มันตามมาอีกทำให้เรื่องราวมันซับซ้อนมากขึ้นไปอีก
ครับ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าตัวละครนี้เข้ามาเนี่ยจะทำให้เกิดความร่มเย็นหรือเกิดปัญหากันแน่นะเนี่ย
ก็เป็นอะไรที่หลายคนสงสัยอยู่
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวรอดูกัน
เดี๋ยวรอดูฮะเดี๋ยวรอดู
โอเคนะครับประโยคของอะตอมไปแล้วขอไปอีกหนึ่งประโยคครับ มาครับ นี่ โอ้ยให้เป็นตำรวจ
ไหนไหน
หาผัวเป็นตำรวจง่ายกว่า
ผมว่า
ขอบคุณค่ะ
ประโยคนี้ผมว่าต้องให้อโปเขา present เองใช่ฮะ
ใช่ไหมใช่ไหมอโปพร้อมจะพูดเองไหมครับ
ได้ครับ
ขอแบบ inner แบบในหนังเลยนะ
Action ครับ
โอ้ย ให้กูไปเป็นตำรวจ หาผัวเป็นตำรวจยังง่ายกว่าอีก
จริงเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
แต่จริงๆในเรื่องคือหนูเป็นคนที่แบบคอยสร้างสีสันอยู่แล้วครับแบบว่าตัวละครไนท์ก็จะเป็นตัวละครที่
อืม
เขาเรียกว่า มีอารมณ์ขันในทุกๆช่วงที่แบบว่าถึงแม้ว่าคนอื่นจะเครียดอะไรเงี้ยครับหนูก็จะเป็นอารมณ์ขันให้เขาแบบหายเครียดได้อะไรเงี้ยสิ่งนี้ที่พูดไปก็อาจจะแบบเป็นประโยคแอลเอิญ
เออ
ตำรวจน้ำดีแถวนี้
อ๋อ
เออ
หรือเปล่า
อ๋อสุดท้ายลงเอยกันเหรอ
ใช่ครับสุดท้ายเราคู่กัน
โอเคโอเค
เออแล้วการเล่นเป็นตัวละครไนซ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างสนุกสนานขนาดไหนหรือว่าแบบต้องปรับอะไรเยอะไหม
จริงๆ ตัวละครไนท์คือ อาจจะอิงจากตัวเองได้บ้างครับ แต่ว่าก็จะ ต้องรับจากทั้งพี่แอนแล้วก็เจนด้วยที่แบบว่าในแต่ละสถานการณ์เขาเจออะไรบ้างครับบางทีหนูก็อาจจะแบบว่า
อืม
ตลกผิดช่วงไปนิดนึง <laughs> บางทีเขาเครียดๆอย่างเงี้ยหนูก็อาจจะแบบเอาผิดจังหวะไปนิดนึงเดี๋ยวเราก็จะแบบได้เห็นกันในภาพยนตร์ครับผม
โอเคนะฮะน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจะสร้างสีสันแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับหลายๆคนเยอะเหมือนกันนะครับเอาล่ะมาที่ แคปชั่นต่อไป quote ต่อไปนะครับเป็นของใครไปดูกันฮะ นี่ ชีวิตนี้เจนไม่เคยรู้อะไรเลยไม่รู้ว่าชอบอะไรต้องการอะไร เจนครับประโยคนี้มายังไงฮะ
ก็เป็นหนูเชื่อว่าช่วงชีวิตของคนเราค่ะ ทุกๆคนจะต้อง เคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้เคยกำลังค้นหาตัวเองค่ะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นยังไงเราชอบอะไรหรือว่าในอนาคตเราอยากจะทำอะไรรวมถึงหนูก็เพิ่งหนูก็เป็นเหมือนกันค่ะเป็นเหมือนน้องเจนเนี่ยแหละค่ะ
อืม หมายถึงตัวแฟรี่เองเนี่ย
ใช่ค่ะหนู
ก็เป็นเหมือนกัน
ก็แบบเหมือนค้นหาตัวเองไปในตัวเหมือนกันค่ะ
อืม ครับ
คือมันก็ หนูว่าทุกๆคนอ่ะต้องแบบเขาเรียกว่าเคยผ่านแล้วก็ ถ้าเกิดว่าทุกคนผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ทุกคนก็จะเติบโตขึ้นมากๆค่ะจากแบบนี้ หนูพูดอะไรเนี่ยคะหนูตื่นเต้นหนูขอโทษนะคะ
อืม ได้ค่ะหนูพูดโอเคอยู่ค่ะ
ทุกคนก็จะเติบโตขึ้นมากๆค่ะจากแบบการก้าวผ่านนี้แล้วก็หนูเชื่อว่ามันคงจะไป relate กับใครบางคนที่กำลังแบบค้นหาตัวเองอยู่หรือว่าน้องๆหลายๆคนตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงค้นหาตัวเองเหมือนกันนะคะหนูเชื่อว่าทุกๆคนก็จะโดนจุดนี้แล้วก็อยากให้ไปดูกันในภาพยนตร์ค่ะ
อืมเพราะจริงๆก็เจนก็น่าจะเป็นตัวแทนของอาจจะไม่ใช่เฉพาะเด็กรุ่นนี้นะผมว่าเจนก่อนๆก็มีเด็กหลายคนที่ณตอนนี้อาจจะยังไม่รู้เลยว่าตกลงตัวเองชอบอะไรกันแน่แม้แต่คนที่อยู่วัยทำงานแล้วเจนอาจจะเป็นตัวแทนให้ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เออแล้วสุดท้ายเจนจะรู้ไหมเดี๋ยวไปดูในโรงภาพยนตร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะ spoil ค่ะต้องไปดูในภาพยนตร์ค่ะ
เดี๋ยวจะ spoil โอเคเออเป็นประโยคเด็ดเหมือนกันนะฮะประโยคเมื่อกี้ก็ฟังดูแอบหดหู่เนาะการที่เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรหรือว่าชอบอะไรแต่ประโยคต่อไปผมว่าหดหู่กว่านะอ่ะไปดูกันหน่อยฮะ
ค่ะ
แม่ให้แอนเกิดมาทำไม
ค่ะ
โอ้โห ประโยคนี้มายังไงครับเอิญ
คือตอนที่หนูพูดในหนังตอนนั้นก็รู้สึกมากค่ะ
ครับพี่แอน
คือหนูคิดว่ามันเป็นคำพูดหนึ่งที่ แรงมากๆสำหรับ แม่คนหนึ่งอะค่ะที่ก็ผูกพันกันมาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็มีที่มาค่ะ เพราะว่า เหมือนกับว่าแอนเขาจะต้อง รับความกดดันทั้งหมดในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่พ่อที่เป็นตำรวจเสียไป
ครับ
สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือต้องรับผิดชอบน้องทั้ง3คนครอบครัวแล้วก็ คุณแม่ ที่ติดการพนันค่ะ
คุณแม่ติดการพนันด้วยเหรอ อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ เขาก็เลยเหมือนด้วยทุกอย่างมันรุมเร้าอะค่ะ
ครับ
ก็เลยกดดันมาก จนระเบิดออกมาเป็นคำนี้ค่ะ
แม่ให้หนูเกิดมาทำไม
ใช่ค่ะ
ซึ่งในหนังเนี่ยเราได้คำตอบจากแม่ไหมหรือว่าให้รอดูอีก
ต้องไปรอดูค่ะ
อ่า โอ้แต่ฟังดูจากที่เอิญเอิญพูดนะผมมองหน้าพี่จอยอยู่ตลอดเวลาพี่จอยเหมือนคิดตามไปด้วยอยู่ตลอด
มันก็เป็นหน้าที่ของพี่แอนนะคะ ต้องแบกรับครอบครัวนะคะ
อ๋อเหรอครับ
โอ้
คุณแคร์ครับ
ตายแล้ว
คุณแคร์เวิร์กช็อปยังไงฮะ ค้างไว้อยู่
ก็ อย่างที่เห็นเลยค่ะ คือเขาค่อนข้างทั้งจริงๆทุกคนเลยอะค่ะ ตอนที่อยู่ในห้องเวิร์กช็อปค่อนข้างเหมือนกับ เข้ากันได้ไวมาก แล้วก็เป็นตัวละครกันได้ไวมาก เพราะว่าทั้งทุกคนช่วยกันเยอะมากเลยค่ะ แบบอย่างพี่บอยอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ ก็จะคอยช่วยน้องๆอยู่เยอะเลยค่ะค่ะ
โอเคครับ อันนี้เป็นบทบาทส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้ฟังจากตัว character ของนักแสดงแต่ละคนนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าหลายๆคนก็ต้องไปรอดูกันในภาพยนตร์ว่าตกลงบทสรุปจะเป็นยังไงใช่ไหมครับเอาละฮะเดี๋ยวให้ฝากกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับขอเริ่มต้นที่ทางคุณแคลร์ครับอยากบอกอะไรกับคนดูนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นหนังเรื่องแรกของเราเลยแล้วก็เป็นผลงานที่ผมว่าหลายๆคนก็จับตารอดูอยู่
ค่ะ
เชิญครับ
ก็ฝากภาพยนตร์เรื่อง แฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเราด้วยนะคะ เป็นภาพยนตร์ยาวเรื่องแรกของแคร์ก็ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับมันมากๆ แล้วมันก็มาจากชีวิตจริงๆของเรา เราก็อยากจะถ่ายทอดทุกความรู้สึกประสบการณ์ที่เราเคยประสบมาให้ทุกคนได้รู้แล้วก็รู้สึกกับมันจริงๆค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ครับผมให้กับคุณแคร์ด้วยนะครับเนาะก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครดูซีรีส์315วันก็น่าจะรู้แหละว่าของคุณแคร์เนี่ยยังไงอบอุ่นเนี่ยมีให้ดูแน่นอนอยู่แล้วนะฮะมาที่พี่บอยบ้าง
ครับ
คำถามพี่บอยจะเป็นเชิงแบบปรัชญานิดนึง ครับ คิดว่าคนดูเนี่ยเราจะได้แง่มุมชีวิตอะไรจากภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างครับ
ความจริงแล้วเยอะมากๆเลยความจริงแล้วพอมานั่งไล่เรียงว่าหนังเรื่องนี้มันให้อะไรกับเราบ้างเนี่ยนอกจากความสนุกหรือความบันเทิงแล้วมันเยอะมากๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ทุกคนเนี่ยแบบเห็นภาพของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ชัดเจนที่สุดเนี่ยผมต้องขออนุญาตยืมคำพี่เก้งมานะครับที่พี่เก้งเคยพูดไว้เนี่ยอยากให้ทุกคนลองนึกภาพแฟลตเนี่ยนะครับที่ทุกคนเห็นในหนังเนี่ยนะครับที่แบบว่าผ่านการใช้งานมาแล้วสภาพก็อาจจะแบบว่าทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเนี่ยนะครับแต่ว่าในแฟลตเนี้ยนะครับมันมีดอกไม้อยู่2ดอกนะครับที่กำลังค่อยๆโตขึ้นมานะครับค่อยๆแย้มบานขึ้นมานะฮะเหมือนกับเด็ก2คนนี้แหละนะครับที่เขากำลังเหมือนกับค้นหาตัวเองครับค้นหาตัวเองว่าตัวเองมีความรู้สึกยังไงมีความฝันยังไงนะครับผมซึ่งการเดินทางของเด็ก2คนนี้มันถูกรายล้อมด้วยสิ่งต่างๆที่อยู่ในแฟลตเนี่ยฮะทั้งเรื่องของการแบบแบ่งชนชั้นการตามหาความฝันครอบครัวตำรวจนะฮะแล้วอยากให้ทุกคนลองติดตามดูครับว่าสุดท้ายแล้วดอกไม้ทั้งสองดอกนี้มันเติบโตมาเป็นสีอะไรนั้นทุกคนต้องไปดูในหนังเองครับผมครับ
ครับปรบมือให้กับคุณบอยปกรณ์ด้วยนะครับโอ้โหพี่บอยสรุปได้ดีมากเลยอะ
ยืมคำพี่เก้งมา
รู้กับพี่เก้งมาโอ้โหไปที่แฟรี่หน่อยครับ
ไม่หนูลำบากแล้วค่ะพี่บอยมาแบบนี้
ของแฟรี่เนี่ยเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยนะฮะอยากบอกอะไรกับผู้ชมบ้าง
ค่ะเป็นเรื่องแรกเลยที่หนูเป็นหลักก็ดีใจค่ะแล้วก็หนูรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ทำให้หนูเข้าใจเขาว่าแบบการแสดงจริงๆก็เรื่องนี้เลยค่ะแล้วทำให้หนูชอบมันมากขึ้นจริงๆแล้วก็รู้ว่าเออในอนาคตหนูคงอยากทำสิ่งนี้ต่อไปแล้วก็ หนูฝากแล้วกันค่ะ เพราะว่าหนูนักแสดงทุกๆคน แล้วก็พี่ๆทีมงานตั้งใจกันมากๆจริงๆคือกว่าจะได้ออกมาแต่ละซีนนะคะ มัน detail มันเยอะกว่าที่เราคิดไว้มากๆค่ะ ขนาดหนูเองหนูก็ยังเฮ้ยเราแบบ detail กันขนาดนี้เลยทุกคนทุกทีมแบบต้องเป็นงานกลุ่มขนาดใหญ่ที่ร่วมกันสร้างจริงๆค่ะ ก็ฝากไปดูกันในภาพยนตร์นะคะ
ปรบมือให้กับแฟรี่ด้วยนะครับ ปิดท้ายที่เอินเอินฮะ ฝากหน่อยครับ หนังของเราเข้าวันไหน แบบ Official นะ
ค่ะก็
แล้วก็ต้องเตรียมทิชชู่ไปไหมยังไงบ้าง
Official นะคะ เข้าวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ฝากทุกคนนะคะเอ็นดูพวกเราค่ะ ฝากไปดูภาพยนตร์ แฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเรากันด้วยนะคะ ทิชชู่ต้องเตรียมไหมใช่ไหมคะ เตรียมผ้าห่มดีกว่าค่ะ เพราะว่านอกจากจะกันหนาวแล้วเนี่ย รับรองว่าน้ำตาน่าจะเยอะค่ะ
ก็คือทิชชู่มันน้อยไป
<laughs> มันน้อยไปค่ะ
พกผ้าห่มไปเลยแล้วกัน
แต่หนูอยากจะบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่น้ำตาของความโศกเศร้า แต่ว่ามันยังมีน้ำตาของความสุขของความซาบซึ้งด้วยค่ะ คือหนูคิดว่าถ้าทุกคนดูเรื่องนี้ อย่างที่ทุกคนบอกค่ะ น่าจะ relate กับตัวเองได้ ขึ้นอยู่กับหนูว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนเลยว่าผ่านอะไรมากันมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูคิดว่ามันน่าจะเป็น point หนึ่งที่สามารถทำให้ทุกคนเข้าใจตัวเองมากขึ้น รวมถึงเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเป็นลูกๆก็อาจจะเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็เข้าใจลูกๆอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็ฝากด้วยนะคะทุกคน หนูตื่นเต้นมาก ฝากด้วยค่ะ
โอเคปรบมือให้กับเอินเอินด้วยนะครับ เอาละฮะได้พูดคุยกับนักแสดงครบแล้วนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้อยากให้เห็นถึงความตั้งใจของผู้กำกับและก็นักแสดงจริงๆนะฮะ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทเรื่องของเพลงเรื่องของภาพ การที่ถ่ายแฟลตออกมาได้สวยขนาดนี้ผมว่าเขาใส่ใจมากๆ เพราะฉะนั้นส่งกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับและนักแสดงนะฮะจาก แฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเรานะครับ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันนะครับช็อตแรกนะครับ